ฮัลโหลสวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ pjibgamer นะครับกับวันนี้ฮะ Incredibox นะครับและวันนี้ครับก็กลับมากันอีกแล้วสำหรับโปรเจกต์ของ Scratch นะครับ และก่อนอื่นเลยเราก็ต้องไปพบกันในช่วงตอบคอมเมนต์น้องๆครับผม เอาละครับน้องๆวันนี้พี่จิ๊บก็จะมาตอบคำถามของน้องๆนะครับโดยน้องๆที่ขอมานะจริงๆก็มีขอมาหลายท่านหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็น Sepbox Amber Sepbox ต่างๆนะหรือจะเป็นพวก Remaster Mod Arcade แล้วก็ Mod Align ด้วยนะพี่จิ๊บก็ยังไม่ได้ทำนะครับแต่วันนี้นะต้องทำให้น้องเขาก่อนเลยครับน้องที่ชื่อว่า Trio Titan Chi 1 RS Official นะครับซึ่งก็เปลี่ยนรูปเปลี่ยนชื่ออีกแล้วนะไม่รู้เอาช่องไหนมาขออีกนะครับน้องเขาอาจจะมีหลายช่องหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับแต่ก็ถามมาอีกนะครับว่า The Deep ล่ะพี่ The Deep ล่ะพี่อยู่ไหนทำไมพี่ไม่ทำสักทีขอมานานแล้วพี่บอกผมมาหลายสัปดาห์แล้วโอเคครับโอเคผมจะทำ The Deep ให้นะ The Deep หรือ Sepbox V2 นะถ้าจะไม่ผิดนะครับน่าจะใช่แหละ โอเค เป็นโปรเจกต์ใน Scratch นะครับซึ่งพี่จิ๊บก็ลง The ไม่ใช่ The Deep ดิ The Deep The Dev The Dev The Dev นะ ลองไปดูครับว่าเพลงมันจะสนุกประมาณไหนนะครับเดี๋ยวลองไปชมกันเลยครับ เอาเลยครับน้องๆก็มาแล้วนะครับ The Deep Sepbox V2 นะพี่จิ๊บจะมาลองเล่นให้น้องๆดูนะครับว่ามันจะหลอนมันจะน่ากลัวมันจะมันยังไงนะอยากรู้เหมือนกันนะครับจากคำแนะนำของน้องนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาไล่เรียงกันทีละตัวครับว่าจะเป็นเสียงยังไงกันบ้างนะ ไปติดตามกันเลยครับตัวแรกเลยป้าบ โอเค เป็นเสียงบีทที่แบบ กองรัวฮะ อ้าวแจ๋วแหววโอเคคนที่สองฟึบ โอ้นี่มันคันโยกอะไรเนี่ย โอ้โห จะว่าเป็นเสียงนาฬิกาคล้ายๆนะครับแต่ว่าตัวของมันเป็น คันโยกนะ โอเคตัวที่สามฟึบ เฮ้ย นี่มัน โอ้ยยา มันยิงอะไรขึ้นไปบนหัววะ ยิงปืน โอเคตัวที่สี่ฮะ ปึ๊บThe Black Beat นี่สมกับเป็น The Depths มืด นะครับ ที่เขาบอกว่ามีโหมดอันนี้ด้วยนะ Dark Mode เอา Dark Mode ไม่ให้เฉย โอเคตัวสุดท้ายฮะไป ลูกโลกเหรอวะ เฮ้ยไข่แตก อะไรวะเนี่ย มีดวง ลูกโลกระเบิดฮะ มีดวงตานะเป็นส่องไฟฉายขึ้นไปบนโลก โลกนี้ก็จะระเบิดออกมาตูมเป็นโกโก้คันไม่ใช่ โอเคมาทั้งหมดพร้อมกัน The Beat มา ดูสิ จะมันขนาดไหนบีท เดี๋ยว นี่รวยอยู่คนเดียวเลย มา โอเค โอเคฮะ บีทไม่ได้เร็วมากนะ แต่เป็น sound เสียงกลองที่แบบ หนักๆครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับ beat นะเดี๋ยวเราไปไล่เสียงของ เอฟเฟกต์กันฮะมาไล่เรียงไปตั้งแต่ชุดที่หนึ่งนะปึ๊บ หัวน็อตเหรอวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย โอเค เอฟเฟกต์ตัวนี้เป็น bass synth นะครับ เป็นเมโลดี้ด้วยนะ มันมีเมโลดี้ด้วยนะครับนี่บู บู ประมาณนี้ประมาณนี้ตัวถัดไปตัวที่สองปึ๊บ โอ้นี่ตัวนี้คุ้นๆเป็น Sepbox มันเจอใน Sepbox V เลยวะ V4 V5 หรืออะไรเนี่ย ตัวเนี้ย อ๋อ แสดงว่ามันมีมาก่อนนั้นแล้วพอเราเล่นถอยหลัง เฮ้ยแต่ตัวนี้เท่ว่ะ ดูดวงตาที่สะกดจิตดิฮะ โอ้โห วาบ ฟาบเปิดแฟลชด้วยนะน้องๆโอ้โห เท่เท่อยู่ตัวนี้ ถัดไปตัวที่สามฟึบ โทรศัพท์ห้อยหัวว่ะใช่ไหม อันนี้มัน โอ้โห ไอ้บ้าตกใจ ขนลุก โทรศัพท์หลอนน้องๆใครจะรับ ใครจะรับเนี่ย โทรศัพท์ผี โอ้ไม่อยากรับโทรศัพท์เลยว่ะแบบเนี้ยเห็นแบบนี้แล้วหลอนยังโอเคตัวนี้ฮะ โอ้โห ไฟช็อตนะเนี่ย เป็น synth แบบแรงๆหนึ่งทีครับ เตาเตาแมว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  มี delay ด้วยนะ เออ โอเคแต่มันเล่นอยู่แค่สองรอบนี่ฮะ ตัวสุดท้ายแล้วของ เอฟเฟกต์นะตรงนี้แล้วกัน มา อะไรวะเนี่ย ที่ปัดน้ำฝน ไม่ใช่อะไรวะตัวอะไรครับน้องๆดูสิ เฮ้ย ฮะ เหมือนเครื่อง ไขอะไรสักอย่างวะ เออนะ อ่ะพร้อมกันทุกตัวฮะ มาพร้อมกันเลย เอฟเฟกต์ทุกตัวพร้อมกันครับ หลอนใช้ได้ โย่ มาโทรศัพท์ผีเมื่อไหร่ครับ มีใครโทรมาเนี่ย โอ้โห เอาว่ะเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย เฮ้ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เฮ้ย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  โอเค สมชื่อ The Deep ครับ เออยังไม่หยุดอีก เริ่มทะเลาะกันแล้วนะโอเคต่อไปเมโลดี้ฮะไป เมโลดี้ดี เป็น synth นะครับเป็น sound สังเคราะห์นั่นแหละฮะ โอ้เฮ้ย โอ้โห โอเคมีการแบบค้างด้วยนะ โอ้โหเท่ว่ะตัวนี้ ถัดไปฮะฟึบ ตัวเมื่อกี้ก็ชอบอยู่นะตัวนี้เหมือน นักรบ ทหารเหรอวะ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้มีการยกคอมีการยกคอโอ้โห มัน เอ้ย แจ๋วว่ะ ตัวนี้แจ๋วน้องดูดิการยกคอมัน มีกระตุกเล็กน้อยโอเค ถัดไปฮะปึ๊บมาอีกแล้ว มา เอาเลยครับ นี่ฮะ เมโลดี้สวยงามอีกแล้วนะ อ่ะ synth เบาๆฮะ เหมือนคีย์บอร์ดไฟฟ้า synth อะไรประมาณนี้นะโอเค ถัดไปน่าจะเป็นกระดิ่งนะปึ๊บ โอ้ไม่ใช่กระดิ่งแล้วมันเงือระฆังแล้วมั้งเนี่ย ใหญ่ขนาดนี้ มา ขอฟังเสียงระฆังหน่อยฮะ จะเป็นยังไง ฮะ โอเคระฆังมีเมโลดี้ฮะ มีโน้ตฮะ สวยงาม โอเค ข้างหลังแอบมีผีอยู่ <laughs> ดูมีลูกตาอยู่ จังหวะนั้นแวบโอ้โห หลอนใช้ได้ อ่ะ ตัวสุดท้ายครับ ลูกตาว่ะ มา โอ้ ดูตามันดีเอียงยังไงวะเนี่ย ไปหาหมอนะ เราอะ โอเค เป็นการเล่นกับลูกตาครับ ในกรอบสี่เหลี่ยม ขึ้น ลง ขึ้น ลง up and down up and down โอเค มา พร้อมกันทุกตัว จัดไป เมโลดี้จะมันแค่ไหน โอเค มา พร้อมแล้ว รอฟังอยู่ one two three go let's go เฮ้ย โอ้โห มาว่ะ ถ้าใส่บีทกลองเข้าไปมันแน่นอนนะ ขอสักทีเถอะ ลองดูซิว่าจะเป็นยังไง ใส่กลองสักสองอัน นี่ โอ้โห ไอ้ยอ เฮ้ย นอกเรื่องนิดนึง เมโลดี้ดี มีการค้างนิดนึงฮะ โอเค เอาล่ะ สุดท้ายแล้วนะครับ voice นะ เริ่มจากปากเขียวฮะ โอ้โห ตาดำเชียว ฮะ Spirit Speech อะไรวะ นี่ไม่ได้ยินชัดเลย เออ ฟังไม่ชัดเนี่ย โอเค ตัวที่สองฮะ หมอนี่จะร้องเหมือนพี่เบิร์ดเลยนะคนนี้ ร้องเพลงอะไรจ๊ะ มาพี่เบิร์ดจะร้องให้ฟัง โอ้โห พี่เบิร์ดร้องนะฮะ โอ้โห เสียงโอเปร่า พี่เบิร์ดธงชัยของเราตาเขียว โอ้โห รู้เลยว่าเข้ากับเอฟเฟกต์นะครับ เสียง voice ก็เข้ากับเอฟเฟกต์กับเมโลดี้เลยนะ ตัวถัดไปอันนี้คืออะไร โอ้คริสตัล มองยังไงเป็นว่าวตอนแรก <laughs> อันนี้เป็นคริสตัลนะ โอ้โห นี่มันต่ำกว่าเมื่อกี้ฮะ โอเค ลองจับคู่กับพี่เบิร์ดนะ เป็นคีย์เดียวกันแต่ว่า เอ้ย ไม่ใช่เป็นคีย์เดียวกันดิ เป็นคีย์ที่ต่ำลงแต่โน้ตเดียวกันนะ ดูฮะ เป็นลายประสานกันนะเนี่ย นี่ เป็นไงน้องๆ นี่ฮะ โอ้ ตัวนี้เล่น โน้ตนิดนึงนะโอเคพี่เบิร์ดกับเพื่อนของเขาครับ มา ตัวรองสุดท้ายอันนี้มันเครื่องอะไรวะเนี่ยอย่ามาหลอกให้ฉันตกใจอีกละ โอเค เครื่องนี้มีปากนะ จะว่าร้องเพลงก็ไม่ใช่นะเองน่าจะไปอยู่ในเอฟเฟกต์นะเนี่ยตัวเนี้ย โย โอเคประมาณนี้ตัวสุดท้าย มา เอาช่วยกันมาทำมาหากินหน่อยช่วยร้องหน่อยเร็ว โอ้โห อู้ฮะ โอเคร้องแค่นี้นะ แกไม่สมควรอยู่ใน Sepbox V2 จริงว่ะ โอเคทุกคนมาร้องเพลงด้วยกันดีกว่าครับดูซิว่าจะเป็นยังไงนะถ้าร้องพร้อมกันแล้วพวกนายจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังใช่ไหมจัดไปพวก มา โอเค Spirit Space Spirit Space Spirit Space โอเค แจ๋ว เย้ แจ๋วฮะน้องๆ โอเคทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะลอง mix ให้น้องๆดูนะครับว่าการ mix ที่แท้จริงนั้นเป็นยังไงครับโอเคเราเริ่มจากกลองก่อนนะ หมอนี่มั้ง นี่ น่าจะประมาณนี้กลองที่ดีน่าจะมีแค่นี้ นี่โอเค หลังจากนั้น จำได้ว่า2ตัวนี้น่าจะเล่นดีและก็ โทรศัพท์หลอนดีกว่านะ หมอนี่ออกฮะ เอานี่ดีกว่า ไอหมอนี่ออก หมอนี่ดีกว่าหมอนี่ ต้องมีหมอนี่ฮะ ไอหมอนี่ออกระฆังมา มา โจ้ หมอนี่ไม่ได้ไม่ผ่าน เอาหมอนี่ดีกว่า หมอนี่น่าจะใช่ฮะ คนร้องคนเดียวพอ จัดไป มา มา ช่วยร้องที พี่เบิร์ดนี่แน่นอนจริง นี่มันต้องมีเบสแบบนี้เว้ย โอ้โห แบบนี้แจ๋วกว่าเดิมอีกว่ะน้องๆ เฮ้ย mix แบบนี้ดีกว่าเดิม คือมีเบสแล้วก็ดีขึ้นเยอะฮะ โอเค พี่จิ๊บก็ mix ออกมาเลยครับ ประมาณนี้นะน้องๆสำหรับ The Depths นะครับ Sepbox V2 นะ ต้องขอขอบคุณน้องๆนะครับ ที่แนะนำพี่จิ๊บมาอีกครั้งนะครับ กับ mod ลึกลับ horror นะครับ และมันกับ beat เพลงแบบนี้นะ ใครชอบแนวมันๆนะครับ ฝากแนะนำกันมาด้วยนะ กับ mod ของ The Incredibox นะครับ วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง pjibgamer ไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกับ The Deep Sepbox ครับ V2 ไปเลยครับ มันมาก